สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R ก้าวที่ ยี่สิบแปด นะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นการพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอย Logistic Regression สำหรับ Logistic Regression นั้นก็เป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของการเกิดเหตุการณ์อยู่ สอง เหตุการณ์นะครับ โดยที่โมเดลมีตัวแปรตามที่มีอยู่ สอง ค่าหรือ Dichotomous นะครับ ค่าที่ใช้จะเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ วิธีการประมาณค่าใช้ maximum likelihood นะครับ ซึ่ง คำว่า logic นะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะเรียกว่า logistic บางคนก็จะเรียกว่า logic regression นะครับ ตัว logic นั้นก็คือ logistic transform นะครับ การอ่านค่าแปรผลของ regression logistic regression นั้นจะใช้ odds ratio นะครับ สำหรับคำสั่งนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลที่ใช้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูล เกี่ยวกับ คำตอบความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองของนิสิตบัณฑิตศึกษานะครับ ซึ่งข้อมูลที่ใช้ก็จะมีตัวเพศชายหญิง นะครับน้ำหนักนะครับส่วนสูง อาหารที่ชอบรับประทาน shape แล้วก็ตัว ดับเบิลยู เค ตัวนี้เป็นน้ำหนักครับ ตัวถ่วงน้ำหนักสำหรับข้อมูลที่จะใช้ในครั้งนี้จะเป็นเพศ น้ำหนักส่วนสูง และก็ ตัว shape นั้นจะทำการปรับเป็นตัวแปร dichotomous ซึ่งจะใช้เป็นตัวแปรตามนะครับ สำหรับคำสั่งที่ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลนะครับ ก็จะใช้ตัว คำสั่งนี้นะครับ as numeric นะครับ ตัวข้อมูลตัวแปร shape นะครับที่เป็น fat นั้นให้เป็นตัวแปร ตามนะครับหรือ dichotomous ที่มีค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็น นะครับตารางไขว้ของ ตัวแปรเพศกับตาราง ตัวน้ำหนักนะครับ ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ อ้วนกับไม่อ้วนนะครับ วิเคราะห์ตารางไขว้กับเพศครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว อาหารนะครับที่ชอบรับประทานกับความรู้สึกว่าตนเองอ้วนนะครับ คนที่ชอบอะไรนะครับ ทานเกี่ยวกับพวกนะครับ โปรตีนกับแป้งนะครับ ก็จะรู้สึกว่าตนเองอ้วนขณะที่คนที่ผอม นะครับ จะชอบทานผักซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้จะพบว่าผู้ชายนั้นนะครับ รู้สึกว่าตนเองผอม ขณะที่ผู้หญิงรู้สึกว่าตนเองอ้วนนะครับ ถ้าจากตารางนี้นะครับ ทีนี้คำสั่งในการวิเคราะห์โลจิสติกก็จะมีนะครับ จี แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็ตัว แปรตามนะครับ แล้วก็ตัวแปรอิสระนะครับ ทีนี้นะครับคำ option ต่อมาก็คือ family ของ binomial นะครับ วงเล็บด้วยลิงก์ของ logic นะครับ อันนี้เป็น แบบ คำสั่งตัวยาวนะครับ อันนี้คือเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าในคำสั่งนี้นะครับ มันก็จะมีshort form ที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือไม่มีคำว่า link logic นะครับใช้เป็น quotation ของ binomial นะครับ ก็พอนะครับ โมเดลที่ หนึ่ง กับโมเดลที่ สอง นั้นเป็นตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ ความยาวของ short form กับ long form ของ logistic นั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้แทนกัน ตัวนี้ long form อันนี้ short form นะครับ ดังนั้นในโมเดลที่ สาม สี่ ห้า ก็จะใช้ short form เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย Data นะครับว่าเป็น Data ของอะไรนะครับ ทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวโมเดล หนึ่ง กับโมเดล สอง นะครับ ของ short form กับ long form นั้นจะให้ผลเดียวกันนะครับ ส่วนโมเดลที่ สอง ถึงโมเดลที่ ห้า จะเป็นการเปรียบเทียบเมื่อนำตัวแปรอิสระเข้าสู่สมการนะครับว่า เฉพาะมีตัวแปรอิสระเป็นส่วนสูง เพิ่มตัวแปรเพศเข้าไป เพิ่มตัวแปรน้ำหนักเข้าไป และเพิ่มตัวแปรอาหารที่ชอบรับประทานเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะ summarize summary นะครับตัวโมเดล หนึ่งถึงห้า นะครับ เพื่อที่จะดูผลนะครับตัวต่อมานะครับเมื่อทำการวิเคราะห์นะครับ regression แล้วนะครับ จะพบว่าตัวโมเดลที่ สี่ นั้นมีตัวแปร sig เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบโมเดลด้วยคำสั่ง ANOVA นะครับ โดยใช้ chi-square ทดสอบตัว โมเดลนะครับ ก็จะพบว่านะครับ มีความต่างอยู่ในโมเดลที่ สี่ กับ ห้า นะครับ ก็คือโมเดลที่ สี่ นะครับ significant ส่วนโมเดลที่ ห้า นั้น sig ที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้จุดศูนย์หกนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบตัว เอ ไอ ซี นะครับของโมเดล เพราะว่าโมเดลที่ หก นั้นน้อยที่สุดนะครับ ดังนั้นโมเดลที่ หก นะครับ ตัวนี้โมเดลที่ ห้า นะครับ ในโมเดลที่ ห้า นั้นจะเป็นโมเดลที่ดีที่สุดนะครับตัวที่ หก นี่คือตัว degree of freedom นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคำสั่งอื่นๆเกี่ยวกับโมเดลบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ confidence confidential interval นะครับ เราก็ต้องอเรียกตัว คำสั่งนี้นะครับ และตามด้วยโมเดลที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมใช้โมเดลที่ สี่ นะครับ แล้วก็ตัว ค่า odds ratio หรือ explorer ของค่าสัมประสิทธิ์ อันนี้ก็คือการพิจิตค่านะครับ และ residual นะครับเดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูที่ Data ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่เราใช้นั้นมีการ มีอะไรบ้างนะครับ นี่คือข้อมูลที่ใช้นะครับ มีหมายเลข ไอ ดี เพศ น้ำหนักส่วนสูงอาหารที่ชอบ shape แล้วก็ ดับเบิลยู เค ก็นี่ก็คือตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนะครับ การปรับตัวแปรนะครับ การสร้างตัวแปรเป็นตัวแปร อะไรนะครับ ตัวแปร ตามที่เป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผมให้ ตัวนะครับเป็นตัวแปร fat นะครับ ก็คืออ้วนนะครับ ดึงมาจากตัวแปร shape ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีผอมสมส่วนอ้วนนะครับ โดยผมให้ ตัวแปรที่คนตอบว่าอ้วนนั้นเป็นหนึ่ง แล้วก็ไม่อ้วนเป็นศูนย์นะครับโดยใช้คำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ run ครับ ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าผลมันเป็นยังไงก็ใช้ str ดูอีกทีนึงครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีตัวแปร fat นะครับโผล่เข้ามาจะเห็นว่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็คือดึงมาจากตัว shape นะครับ ดึงมาจาก shape นะครับ shape เช่นตอบว่าอ้วนก็เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่อ้วนก็เป็นศูนย์นะครับต่อมาเป็นอ้วนก็เป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับ ลักษณะนี้ก็คือ ทำการ transform data ไปนะครับ ทีนี้มาดูนะครับตัว ตารางไขว้นะครับ ระหว่างตัวแปรตามกับตัวแปรกลุ่มอื่นๆนะครับ ก็มีเพศกับอาหารที่ชอบรับประทานนะครับ ซึ่งเราก็จะได้นะครับ อันนี้เพศ อันนี้อาหารที่ชอบรับประทานนะครับ เราก็จะได้ดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตามกับตัวแปรกลุ่มนะครับ เพศเราจะเห็นว่าผู้หญิงนั้นรู้สึกว่าตนเอง อ้วนมากกว่าผู้ชายนะครับ ขณะผู้ชายนี่รู้สึกว่าตัวเองผอม ขณะที่อาหารที่ชอบรับประทานจะเห็นว่า คนที่รู้สึกว่าอ้วนจะชอบทานแป้งนะครับ ส่วนคนที่ทานผักจะรู้สึกว่าผอม ส่วนคนที่ทานชอบทานเนื้อสัตว์และไขมันก็จะรู้สึกว่าตนเองอ้วนนะครับ ทีนี้มาดูที่โมเดลหนึ่งนะครับ โมเดลหนึ่งนี้เป็นโมเดลที่เป็น แบบ รูปแบบเต็มนะครับของ โลจิสติกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรูปแบบ แบบ short form นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวผลนะครับ ผลของโมเดลที่หนึ่ง แล้วก็ผลของโมเดลที่สองครับ เราจะเห็นว่านะครับ โมเดลที่หนึ่งกับโมเดลที่สองนั้นให้ค่าเท่ากันครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือโมเดลที่หนึ่งนะครับ อันนี้โมเดลที่หนึ่งนะครับ เราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ สิบเอ็ด สี่จุดแปด สองจุดสามศูนย์สอง เท่ากันนะครับ แล้วก็ดูที่ ค่าสัมประสิทธิ์ นะครับ จะเห็นว่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นการจะใช้ short form long form แล้วก็ได้ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ ซึ่งในโมเดลที่สามขึ้นไปผมก็จะใช้ short form เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูที่โมเดลที่นะครับ สามนะครับ ขึ้นมานะครับ ผมก็จะใช้ตัว short form นะครับนะครับ run ไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น แสดงผลนะครับ โอเคครับ แล้วก็นะครับเราก็จะได้นะครับ อันนี้ผลของโมเดลที่สามนะครับ summary โมเดลที่สาม อันนี้ก็คือตัวนี้มีค่า intercept เท่านั้นที่ sig นะครับ ส่วนตัวแปรเพศแล้วก็ ตัวส่วนสูงไม่ sig เลย พอเอาตัวแปรน้ำหนักใส่เข้ามาปรากฏว่า sig หมดเลยนะครับ ดังนั้นตัวแปรน้ำหนักนี่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลสูงนะครับ เพราะว่าแค่ตัวแปรน้ำหนักใส่เข้ามาเนี่ย ตัวแปรส่วนสูงก็ sig ตัวแปรเพศก็ sig จากนั้นมาดูที่โมเดลที่ห้านะครับ เอาตัวแปรอาหารใส่เข้ามา จะเห็นว่าตัวแปรอาหารไม่ sig นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยัง sig อยู่นะครับ ทีนี้ ถ้าโดยดูภาพรวมแล้วตัวโมเดลนี้น่าจะดีนะครับ โมเดลที่สี่นะครับ เพราะว่า sig ทุกตัว แต่โมเดลที่ ห้านั้นตัวแปรเพศตัวแปรอาหารที่ชอบรับทาน ไม่ significant นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบโมเดลครับ นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ เอ ไอ ซี ดูของโมเดลนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับผมก็จะได้ว่า ผลการเปรียบเทียบโมเดลนะครับ จะพบว่าในโมเดลที่สี่นั้น significant ครับ นะครับ ก็คือการเพิ่มตัวแปร น้ำหนักนั้นนะครับทำให้โมเดลนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนโมเดลที่ห้าจะเห็นว่า sig ที่จุดศูนย์หกนะครับ p value ได้จุดศูนย์หกก็ถอยความเชื่อมั่นไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ significant นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบ เอ ไอ ซี ของโมเดลจะเห็นว่าตัวโมเดลที่หกนั้นน้อยที่สุดนะครับ ในภาพรวมแล้ว เอ ไอ ซี ก็ชี้ว่าโมเดลที่ห้านะครับดีที่สุดนะครับนะครับไม่ใช่โมเดลที่หกนะนะครับเพราะว่าตัว degree freedom ก็คือหกส่วนโมเดลก็คือตัวโมเดลที่ห้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานะครับจะใช้โมเดลที่สี่เพราะว่า sig ทุกตัวนะ นะครับเราก็สามารถที่จะหา ตัว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ confidence interval หรือว่าตัวค่า explorer ของค่าสัมประสิทธิ์ predict value และ residual ก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนเป็นห้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดดูตาม เอ ไอ ซี แล้วตัวโมเดลที่ห้าจะเป็นโมเดลที่ น่าจะเป็นโมเดลที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็จะปรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ run ครับ เราก็จะได้ค่านะครับ เราก็จะได้ค่าตัว อันนี้ผลของ อ่าอันนี้ confidential interval นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัวช่วงของความเชื่อมั่นของค่าสัมประสิทธิ์นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่า explorer ของค่าสัมประสิทธิ์หรือค่า odds ratio นะครับ ตัวต่อมาเป็นค่า predicted value นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น residual นะครับอ่านะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์ตัว Logistic Regression นะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ตัว Logistic Regression นั้นก็คล้ายๆกับตัว Probit Regression นะครับ แต่ว่า Logistic Regression นั้นนะครับ อาจจะค่อนข้างได้รับความนิยมกว่านะครับ เพราะว่ามันมีการใช้ odds ratio ในการอ่านค่าแปรผล ซึ่งทำให้การอ่านค่าแปรผลนั้นง่ายและสะดวกนะครับ Logistic นั้นมีตัวแปรตามที่มี สอง ค่าโดยใช้เป็น dichotomous นะครับ ตัวแปรตามจะเป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ ถ้าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะใช้ตัวแปรอันดับนะครับ มาก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าจะต้องมีแค่ สอง กลุ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าเราอยากจะศึกษาให้มากขึ้นก็ลองศึกษานะครับ Logistic กับ Probit นั้นเปรียบเทียบกันนะครับ ส่วนตัวผมแล้วชอบใช้ Logistic เพราะว่า Logistic นั้นให้ค่า odds ratio มาทำให้อ่านค่าแปรผลได้ง่ายกว่า และเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ